แม่งคือทุกคน คือกูมาเข้าห้องน้ำเว้ยแล้วแบบ แม่งมีป้ามาเคาะประตูอยู่ได้กูยังน่ะเอาอีกแล้ว
ขอโทษนะคะ มีคนอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะอยู่
คือลูกสาวท้องแก่ค่ะ ขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ มันนานมากแล้วอะค่ะ
อะไรนะ
ลูกสาวท้องแก่เดินไม่สะดวกอะค่ะ ขอเข้าห้องน้ำหน่อย
เข้าอยู่ค่ะไม่สะดวกค่ะเข้าอยู่ ก็บอกว่าเข้าอยู่เห็นไหม คนเยี่ยวอยู่อ่ะ จะเอาอะไรวะ หมดอารมณ์เยี่ยวที่สุดเลย เชี่ย มันอยู่กูต้องออกไปคุยกับแม่งแล้วไอ้เหี้ย เป็นอะไรวะคนเยี่ยวอยู่มาเคาะอยู่นั่นแหละ ลมเสียว่ะ เข้าแม่งเลย ไปคุยกับแม่งซะหน่อย มันเหี้ยอะไร อ่ะไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนล่ะ ต่อคิวอยู่ตั้งนานนี่ มาเคาะดิกูออกมาแล้วเนี่ย แม่งหมดอารมณ์เยี่ยวเลย ไอ้เหี้ย แม่งทุกคนคิดว่าไงอ่ะ คนยังเยี่ยวไม่สุดเลยอ่ะขยันเคาะอยู่ได้ เป็นบอกว่าท้องก่งท้องแก่ โกหกแม่งอยากเข้าเร็วเหมือนกูนี่แหละแม่งก็เลยมาทำเป็นบอกว่าท้องแก่ลูกสาวท้องแก่ ท้องจริงมาไหนมาดูดิ ไอ้สัส โอ้โห ก็ปวดเยี่ยวไปนะเว้ยก็คนเหมือนกันปะวะ เอ้แม่ง มีอีกห้องนึงก็ไม่เข้าไอ้ มันจะมาเข้าห้องกูขยันจะมาเคาะห้องกูอารมณ์เสียเลย แหมทำเป็นแบบท้องแก่ลูกสาวท้องแก่ กูก็มีเหมือนกันแหม ลูกสาวก็มี ปวดเยี่ยวได้เหมือนกันค่ะ เยี่ยวก็ต้องสุดเหมือนกันค่ะเยี่ยวไม่สุดกูเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบอีกไอ้ แม่ง ไปไหนแล้วอะ กูเจอหน้าเดี๋ยวกูจะ ฉะสักหน่อย ยังล้างเสร็จเลยแม่งเอ้ย คนแม่งก็ปวดฉี่บ้างวะกูมาเข้าตรงนี้แล้วทำไมอะ ทุกคนว่าไงอะ ถ้าเราปวดฉี่มากๆอะถ้าเราไม่ไหวแล้วอะจะต้องเสียเวลาวิ่งไปเข้าของฝั่งคนปกติปะ ก็ตรงนี้มันว่างอยู่ก็แค่เข้าตรงนี้ปะแล้วไงอะแล้วคนที่มาต่อคิวถึงมึงจะเป็นคนแก่คนพิการคนท้องเหี้ย มึงก็ต้องต่อคิวกูไง นึกออกปะมึงก็ต้องตามคิวไงกูยังเยี่ยวไม่เสร็จกูยังขี้ไม่เสร็จกูต้องไงกูต้องแบบ ออกไปทั้งที่ยังเยี่ยวอยู่แล้วให้มึงมาเข้าเหรอหรือมึงแชร์ส้วมกันเหรอก็ไม่ได้ปะวะมึงจะท้องมึงจะเยี่ยวมึงจะเป็นหาเหวอะไรมึงก็ต้องรอปะ อยู่ได้ ฉี่ไม่สุดเลย กูเจอนะ แม่งเอ้ย แม่ เจอนะมึงคนคอมเมนต์มาด้วยนะคิดยังไงคน มนุษย์ป้า